เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังห่วงใยปัญหาอัคคีภัยเน้นย้ำชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองออกตรวจสถานบริการในพื้นที่ต่อเนื่องเพื่อกำชับให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านความปลอดภัยนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าความเสียหายที่เกิดจากอัคคีภัยนอกจากจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินแล้วอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของประชาชนได้ด้วยซึ่งจังหวัดตรังมีความห่วงใยเน้นย้ำขอให้ประชาชนระมัดระวังอัคคีภัยซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกตรวจสถานบริการในพื้นที่อำเภอเมืองตรังเพื่อกำชับให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านความปลอดภัยของสถานบริการซึ่งเป็นสถานที่ปิดและดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายอาทิมีการติดตั้งเครื่องดับเพลิงมีระบบสัญญาณเตือนเพลิงไหม้ประตูทางออกอย่างน้อย2ประตูสถานบริการที่ให้บริการซึ่งมีความจุคนตั้งแต่100คนขึ้นไปจะต้องจัดให้มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมหนีไฟอย่างน้อยปีละ1ครั้งซึ่งสถานบริการในพื้นที่ทั้ง3แห่งได้ปฏิบัติถูกต้องครบถ้วนณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน